มีลมเย็นๆนะคะ วันนี้เนาะ เอาเสียงธรรมศาสตร์มาฝากนะคะบ่เห็นนั่นอันนี้เพิ่นค่ะ เอาแต่เสียงเนาะค่ะเนาะ น่ะเสียงนะคะ อันเพิ่นเอิ้นนกแก๊กบ่ค่ะ เสียงนกแก๊กค่ะ เพิ่นจะกินผลไม้ที่ มีลมเย็นๆนะคะ วันนี้เนาะ เอาเสียงธรรมศาสตร์มาฝากนะคะบ่เห็นนั่นอันนี้เพิ่นค่ะ เอาแต่เสียงเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติก็บินมากิน ผลไม้อยู่นะคะ เสียงเพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นทอนมาอยู่ในนี่ก็เลยบ่บินมาบ่ค่ะถ่ายนำกับบ่ทันเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นบินมา ได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้อง นะ แต่เพิ่นบ่บินมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ อยู่นั่นใช่ไหมคะ กำลังกินผลไม้อยู่นะคะ นะคะ เสียงเพิ่นนะคะ เพิ่นคือบ่นี่เนาะค่ะ เพิ่นบินเข้ามากินผลไม้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สว่าง ทอดลงมาแล้วเพิ่นคือสิเห็นนั่นแหละค่ะเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นมาฮ้องเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆทอนก็เอาบ่ทันค่ะ มา เพิ่นคือบ่นี่เนาะค่ะ เพิ่นบินเข้ามากินผลไม้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สว่าง ทอดลงมาแล้วเพิ่นคือสิเห็นนั่นแหละค่ะเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นมาฮ้องเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆทอนก็เอาบ่ทันค่ะ มาเสียงธรรมชาติก็ร้องคิกคิกคิกจอกอยู่เนาะค่ะเนาะ กินผลไม้ค่ะอันนี้เนี่ยต้นนี้แหละค่ะเพิ่นมากินนะคะ เนี่ยตอน น่านเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงไหม นี่ค่ะบินมาแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ ได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้อง นะ แต่เพิ่นบ่บินมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบินนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ นะอยู่ต้นสูงๆนี่แหละ นะ เสียงนกนะคะพี่น้องน่านเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงไหม นี่ค่ะบินมาแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ อยู่นั่นใช่ไหมคะ กำลังกินผลไม้อยู่นะคะ นะคะ เสียงเพิ่นนะคะ เสียงธรรมชาตินะคะ เอาเอาแต่เสียงกับพ่อเนาะค่ะเนาะบ่ได้ยินนั่น มาแล้วค่ะ ธรรมชาตินะคะ เสียงธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น่าเสียงนะคะ อันเพิ่นเอิ้นนกแก๊กบ่ค่ะเสียงนกแก๊กค่ะ เพิ่นจะกินผลไม้ที่ ค่ะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ค่ะนั่นน่ะ บ่จักเพิ่นอยากบ่ร้องเนาะค่ะ มีเสียงธรรมชาติก็ร้องคิกคิกคิกจอกอยู่เนาะค่ะเนาะ กินผลไม้ค่ะอันนี้เนี่ยต้นนี้แหละค่ะเพิ่นมากินนะคะ เนี่ยตอน อยู่นั่นใช่ไหมคะ กำลังกินผลไม้อยู่นะคะ นะคะเสียงเพิ่นนะคะ นะคะ เสียงเพิ่น อันนี้ยังเนาะค่ะ นะคะเสียงธรรมศาสตร์นะคะพี่น้อง ลองอีกยักบาทด้วยค่ะ แดดจ้าค่ะวันนี้สว่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดินมา ไหนนะคะ อยู่ในภูมินี่นะคะ นะคะ เสียงเพิ่น อันนี้ยังนะคะ นะคะเสียงธรรมศาสตร์นะคะพี่น้อง ทอดลงมาแล้วเพิ่นคือสิเห็นนั่นแหละค่ะเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นมาฮ้องเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆทอดก็เอาบ่ทันค่ะ มา แดดแดดจ้าก็มีลมนะคะพี่น้องคะ แดดก็มีลมค่ะเห็นบ่คะพี่น้อง แดดก็มีลมเย็นๆนะคะวันนี้เนาะ เอาเสียงธรรมศาสตร์มาฝากนะคะ บ่เห็นนั่น อันนี้เพิ่นค่ะเอาแต่เสียงเนาะค่ะเนาะ นะบ่เห็นอันนี้เพิ่น อันนี้นะคะ อยู่ทางไหนเนี่ยเนาะเสียงเพิ่นนะคะพี่น้องคะ น่าเสียงนะคะ อันเพิ่นเอิ้นนกแก๊กบ่ค่ะเสียงนกแก๊กค่ะ เพิ่นจะกินผลไม้ที่ ทอดลงมาแล้วเพิ่นคือสิเห็นนั่นแหละค่ะเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นมาฮ้องเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆทอดก็เอาบ่ทันค่ะ มาดูได้ไอ้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ลองนะคะเพิ่นมากินลูกอันนั้นนะคะ ธรรมชาตินะอยู่ต้นสูงๆนี่แหละ นะ เสียงนกนะคะพี่น้องมีตัวใหญ่ตัวน้อยมาเต็มอยู่นะคะ ไปหมดแล้วบ่ค่ะพี่น้องคือบ่ลองเนาะค่ะเพิ่นเห็นท่อนอยู่ อยู่ตรงไหนแน่นอนค่ะ เสียงหลอกอยู่นะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติกระบินมากิน ผลไม้อยู่นะคะเสียงเพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นทอนมาอยู่ในนี่ก็เลยบ่บินมาเพิ่นบินนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ บินไปบินมาอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้มีแดดจ้านะคะพี่น้องค่ะ นะอยู่ต้นสูงๆนี่แหละ นะ เสียงนกนะคะพี่น้อง แดดแดดจ้าก็มีลมนะคะพี่น้องค่ะ แดดก็มีลมค่ะเห็นไหมคะพี่น้อง แดดก็มีลมเย็นๆนะคะวันนี้เนาะ เอาเสียงธรรมศาสตร์มาฝากนะคะ โมเห็นนั่น อันนี้เพิ่นค่ะเอาแต่เสียงเนาะค่ะเนาะ ลองอีกยักบาทด้วยค่ะ แดดจ้าค่ะวันนี้ สว่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดินมา ไหนนะคะ อยู่ในภูมินี่นะคะ สว่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดินมา ไหนนะคะ อยู่ในภูมินี่นะคะ บินมากินหมากไม้นะคะ มากินผลไม้ค่ะผลไม้ อัน เพิ่นบินเขามากินนะคะสว่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดินมา ไหนนะคะ อยู่ในภูมินี่นะคะ ลองอีกยักบาทด้วยค่ะ แดดจ้าค่ะวันนี้ เพิ่นคือบ่อนี่เนาะค่ะ เพิ่นบินเขามากินผลไม้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สว่างค่ะพี่น้องมึง เห็นบ่ค่ะนั่นน่ะ ธรรมชาติกระบินมากิน ผลไม้อยู่นะคะเสียงเพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นทอนมาอยู่ในนี่ก็เลยบ่บินมาบ่ค่ะนะคะนะคะเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ ธรรมชาตินะคะสวยมากเลย นะคะเพิ่นได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้อง นะ แต่เพิ่นบ่บินมาเห็นเนาะค่ะเนาะ บ่จักเพิ่นอยากบ่ร้องเนาะค่ะ มี ธรรมชาติก็บินมากิน ผลไม้อยู่นะคะ เสียงเพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นทอนมาอยู่ในนี่ก็เลยบ่บินมาค่ะนะคะ เดี๋ยวจะเอาเสียงธรรมชาติมาฝากค่ะ ถ่ายนำกับบ่ทันเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นบินมา เสียงธรรมชาติก็ร้องจิกจิกจิกจอกอยู่เนาะค่ะเนาะ กินผลไม้ค่ะอันนี้เนี่ยต้นนี้แหละค่ะเพิ่นมากินนะคะ เนี่ยตอน มีตัวใหญ่ตัวน้อยมาเต็มอยู่นะคะ ไปหมดแล้วบ่ค่ะพี่น้องคือบ่ร้องเนาะค่ะเพิ่นเห็นท่อนอยู่เพิ่นบินนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ อยู่นั่นใช่ไหมคะ กำลังกินผลไม้อยู่นะคะ นะคะ เสียงเพิ่นนะคะ บ่จ้าเพิ่นยังบ่ร้องเนาะค่ะ มี หน้าเสียงนะคะ อันเพิ่นเอิ้นนกแก๊กบ่ค่ะ เสียงนกแก๊กค่ะ เพิ่นจะกินผลไม้ที่ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ค่ะนั่นน่ะ ทอดลงมาแล้วเพิ่นคือสิเห็นนั่นแหละค่ะเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นบ่ฮ้องเนาะค่ะเนาะ